สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรสวรรค์ พรหมสอนค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ อยู่โรงเรียนวัดหนองปล้องค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ เวลาว่างชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ และชอบวาดรูประบายสีค่ะ หรืออีกอย่างชอบช่วยครูตรวจการบ้านค่ะ ชอบเรียนวิชาศิลปะค่ะ เพราะว่ามีความสนุกแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ได้ผ่อนคลายความเครียดค่ะ วิชาหนึ่งที่ชอบเรียนค่ะ คือวิชาพละค่ะ ได้รู้จักการทำงานส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ และชอบออกมาเล่นกลางแจ้งด้วยค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็สดชื่นมากค่ะ ครอบครัวหนูมี 4 คนค่ะ มีพ่อแม่พี่ชายและหนูค่ะ พ่อจะทำอาชีพเกษตรกรค่ะ ส่วนแม่เป็นพนักงานโรงงานค่ะ พี่ชายยังไม่ประกอบอาชีพอะไรเลยค่ะ ส่วนใหญ่แม่จะเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ถ้าหนูได้ทุนนี้หนูจะเอาไปเรียนต่อสูงๆค่ะ แล้วก็จะเต็มที่ในการที่โรงเรียนจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะโครงการไหนหนูก็จะทำเต็มที่ค่ะ ขอแค่ให้หนูฝึกทักษะของตัวเองมากขึ้นค่ะ โตไปหนูอยากเป็นศิลปินค่ะ เพราะหนูชอบวาดรูปและอยากสร้างผลงานใหม่ๆค่ะ สำหรับหนูการวาดรูปคือความสุขและหนูอยากแบ่งความรู้สึกผ่านรูปนั้นๆค่ะ ถ้าหนูโตไปแล้วหนูได้เป็นศิลปินจริงๆ หนูหวังว่ารูปภาพของหนูจะทุกคนจะชื่นชมและรู้สึกดีไปกับมันค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะนางสาวสาธินีอินปานะคะ เป็นครูประจำชั้นของเด็กหญิงพรสวรรค์พรหมสอนนะคะในขณะที่น้องอยู่ในโรงเรียนนะคะ น้องเป็นเด็กที่มีนิสัยดีน่ารักนะคะ ชอบช่วยเหลือคุณครูเพื่อนในห้องในชั้นเรียนเนี่ยค่ะจะไม่มีปัญหาขัดแย้งหรือว่าทะเลาะกับเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนได้ทุกๆอย่างค่ะ แล้วก็อยู่ในโรงเรียนก็ช่วยเหลือคุณครูไม่ว่าจะทำอะไรคุณครูเรียกใช้อะไรน้องก็จะเป็นจิตอาสา มีจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือคุณครูเสมอนะคะ ค่ะสำหรับเหตุผลนะคะที่เลือกเด็กหญิงพรสวรรค์พรหมสอนเข้ารับทุนในด้านนี้นะคะ ก็คือคุณครูได้เล็งเห็นความสามารถของน้อง เห็นน้องมีความสามารถหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา ด้านศิลปะ วาดภาพเนี่ยน้องชอบ เขามีความพรสวรรค์ด้านนี้ก็เลยอยากจะให้น้องได้พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ แล้วอีกอย่างน้องก็เป็นเด็กที่มีพฤติกรรมดีประพฤติดีนะคะ อยู่โรงเรียนครูก็อยากจะสนับสนุนส่งเสริม แต่ว่าการที่น้องจะไปถึงจุดหมายได้ เราต้องมีการพัฒนาแต่น้องยังขาดทุนทรัพย์ในการเรียนต่อค่ะก็ถ้าน้องได้รับทุนนี้ ก็จะทำให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไปในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์วิมลพลาพลนะคะ เป็นหัวหน้างานฝ่ายวิชาการค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนนะคะ ก็มีความสามารถทางด้านผลการเรียนนะคะที่ดีนะคะ แล้วก็มีทักษะหลากหลายด้านนะคะ ที่ตอบโจทย์คุณครูตามรายวิชาต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนนะคะ ก็มีผลงานที่มาการันตีตัวนักเรียนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านคณิตศาสตร์นะคะ ที่ได้ไปแข่งขันโปรแกรม GSP นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับทางคณิตศาสตร์ค่ะ ได้รางวัลเหรียญทองมานะคะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของนักเรียนก็คือด้านกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ นักเรียนได้มีการไปแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลจนชนะเลิศระดับกลุ่มอำเภอค่ะ จนได้ไปเป็นตัวแทนของกลุ่มอำเภอ ในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลระดับเขตพื้นที่การศึกษาอีกด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายสาโรจน์พระราชครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองป้องนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเด็กหญิงพรสวรรค์พรหมสอนนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวัดหนองป้องของเรานะครับในส่วนของด้านการเรียนนะครับเด็กหญิงพรสวรรค์พรหมสอนนะครับมีความโดดเด่นในด้านการเรียนก็คือในด้านวิชาคณิตศาสตร์นะครับจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับเป็นตัวแทนของอำเภอนะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับคณิตศาสตร์นะครับในระดับจังหวัดนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีความสามารถทางด้านกีฬานะครับเป็นตัวแทนนักกีฬาวอลเลย์บอลของอำเภอวังไสภูนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัด และนอกจากนี้แล้วยังมีความสามารถทางด้านศิลปะนะครับมีความสามารถทางด้านการวาดภาพระบายสีนะครับรวมไปถึงการร้องเพลงต่างๆนะครับในส่วนของด้านจิตอาสานะครับเด็กนักเรียนนะครับมีความประพฤติที่เรียบร้อยนะครับเป็น คณะกรรมการชุดสภานักเรียนนะครับคอยตรวจนะครับคอยเป็นหูเป็นตาให้กับการคณะครูนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กนักเรียนนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็ช่วยเหลืองานจิตอาสาของโรงเรียนของชุมชนนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับและสุดท้ายนะครับเด็กหญิงพรสวรรค์พรหมสอนนะครับสมควรนะครับที่จะได้รับทุนการศึกษานะครับเพราะว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับแล้วก็ สมควรที่จะได้รับทุนการศึกษานะครับ ครับขอบคุณครับ
นะก็พูดถึงก็เรียกไอ้เรื่องช่วยพ่อแม่ก็มีบ้าง เสร็จจากการบ้านก็อาจจะค่ำหน่อยก็ว่างั้นเถอะเพราะว่ามากว่าจะมาถึงนี่เนาะแม่เขาก็จะเลิกประมาณ5
อา ค่ะ
โมงบางทีก็แม่เขารับเขาก็จะอยู่ที่โรงงาน5 โมงมาถึงนี่กว่าจะทำการวงการบ้านก็ เย็นแล้ว
เย็นแล้ว
ครับผม
ช่วยอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็แม่ก็มีหุงข้าวถูบ้านล้างจานครับแต่เสื้อผ้าก็เป็นบางครั้งบางคราวก็หวังไว้มากๆครับคน พี่เขา สองคนเขาก็ ไปแค่นั้นไปไม่ถึง
พยายามให้สูงที่สุด
ครับ แต่ก็อยากให้เขาสูงๆเพราะสมัยนี้ถ้ามัน ไม่มีอะไรจริงเนาะอาจารย์เนาะพูดถึงแต่ละคนนี่ถ้าไม่มีอะไรจริงแล้วจบแล้วไม่ทำจริงมันก็เหมือนไม่มีประโยชน์ ใช่ ผมว่าบ้านเราก็อย่างนี้เนี่ยมันก็ชีวิตชาวนาก็เห็นไหมลุ่มๆดอนๆ